จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้อุ๋ยก็มีแกงไตปลาสูตรของที่บ้านมาฝากค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแกงไตปลาส่วนใหญ่ก็จะใส่ผักนะ แต่ที่บ้านอุ๋ยเวลาทำจะไม่ค่อยชอบใส่ผักค่ะ เราจะทานผักเป็นเครื่องเคียงเท่านั้นนะ ส่วนประกอบที่อุ๋ยใช้วันนี้ค่ะ ส่วนแรกนะก็จะมีไตปลาค่ะ นี่คือ1ชุดนะ เดี๋ยวเราจะต้องต้มน้ำไตปลากันก่อนค่ะ ซึ่งไตปลาที่อุ๋ยใช้จะเป็นไตปลาทูนะ และเครื่องหอมค่ะ เราก็จะมีข่าค่ะ ทุบเลยนะ กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ แล้วอุ๋ยจะใช้เป็นส้มแขกค่ะ ใครไม่มีใช้เป็นน้ำมะขามได้นะคะ ส้มแขกค่ะ เพราะเขาจะมีรสชาติออกเปรี้ยวค่ะ เพื่อเป็นการลดไม่ให้ไตปลาของเราเค็มโดดนะ ตัวนี้เลยค่ะ ใครไม่มีใช้เป็นน้ำมะขามได้เลยค่ะ แทนกันได้เลยนะ ทุกอย่างนี่คืออุ๋ยจะทุบแล้วนะคะ ปลาซาบะค่ะ วันนี้อุ๋ยใช้ปลาซาบะ3ตัว ตัวย่อมๆนะ ไม่ใหญ่มากและไม่เล็กเกินไปค่ะ ให้นำปลาค่ะ ปลาซาบะนะ ให้นำไปย่างเลยนะ ใครจะย่างหรือจะใช้หม้ออบลมร้อนตามสะดวกเลยค่ะ หรือเราจะซื้อแบบสำเร็จที่ตามห้างเขามีย่างให้เราเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ 3ตัวนะอุ๋ยจะใช้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้นะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีสูตรทำเครื่องแกงเองนะตำพริกแกงเองค่ะมาฝากค่ะ เราก็จะมีนี่เลยพริกค่ะ สามารถใช้เป็นพริกสดแบบอุ๋ยได้ หรือจะใช้เป็นพริกแห้ง แล้วนำไปแช่น้ำให้นิ่มได้เหมือนกันเลยนะ วันนี้อุ๋ยเอาสูตรพริกสดมาฝากค่ะ ขมิ้นค่ะ 1 แง่งนะ ผิวมะกรูดค่ะ ครึ่งลูกค่ะ กระเทียมค่ะ ประมาณ 7-8 กีบค่ะ ตะไคร้ค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะ หอมแดงค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ เรามาต้มไตปลากันก่อนค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นไตปลาทูนะ ใส่ในหม้อเลยค่ะ แล้วเติมน้ำนะ ปริมาณค่ะ 1 ขวดอุ๋ยจะใช้น้ำ3 ขวดค่ะ ใช้ขวดของเขาได้เลยนะ เติม นี่ค่ะ และใส่ทุกอย่างค่ะ ให้เราทุบค่ะ ให้แตกค่ะ ทั้งตะไคร้ ข่า กระเทียม หอมแดง ทุบเลยนะคะ ทุกอย่างเราทุบเลย แล้วก็ส้มแขกค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกได้เหมือนกันเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วนำขึ้นตั้งเตาเลยค่ะ รอให้เดือดค่ะ อุ๋ยจะใช้เวลาในการต้ม 15-20 นาทีค่ะ ช่วงที่เรารอนะ อุ๋ยจะนำปลาไปย่างค่ะ มาค่ะ ช่วงที่เรารอนะ เรามาตำเครื่องแกงกันดีกว่าค่ะ ใครจะใช้ครกตำ ใครจะใช้ที่ปั่นตามสะดวกเลยนะ ใครใช้ครกค่ะ เราตามส่วนที่แข็งก่อนนะ เช่นผิวมะกรูดค่ะ และตามด้วยตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นะประมาณ2ช้อนนะพูนๆเลยค่ะ ผิวมะกรูดครึ่งลูกค่ะ กระเทียมค่ะ และตามด้วยหอมแดงค่ะ และขมิ้นค่ะ ตำใส่ไปเลยนะ แล้วเราตำเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะ ให้เราใส่พริกลงไปเลยค่ะ ปริมาณพริกตามชอบเลยนะ ใครเป็นคนชอบทานเผ็ดใส่เผ็ดได้เลยค่ะ ขาดค่ะ พริกไทยนะ ขาดไม่ได้เลย ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ เมนูอาหารใต้นะ ขาดไม่ได้เลยคือพริกไทย ความร้อนและเผ็ดค่ะ ต้องมาจากพริกไทยนะ ใครมีพริกไทยดำใช้พริกไทยดำได้เลยนะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นพริกไทยขาวแบบอุ๋ยได้เลยค่ะ เมื่อกี้อุ๋ยลืมนะ เอาขึ้นมาก่อน อุ๋ยก็เอาเครื่องที่อุ๋ยตำลงไปเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาก่อนนะ แล้วเรามาตำพริกไทยกันก่อนค่ะ เสน่ห์ของอาหารใต้นี่คือเขาจะต้องเผ็ดและร้อนแรงจากพริกไทยนะ ตำพริกไทยค่ะ ให้แหลกก่อนนะ แล้วเราค่อยใส่เครื่องที่เราตำเมื่อสักครู่นี้ลงไปใหม่ค่ะ อุ๋ยลืมพริกไทยนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เครื่องแกงแล้วนะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยนะ จะใช้น้ำค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยนะ ล้างครกค่ะ เสียดายนะ สำหรับใครจะใช้ที่ปั่น เราก็ใส่น้ำลงไปได้เลยนะ ครึ่งถ้วย แล้วเราก็ปั่นเลยนะ สำหรับใครใช้ตำก็เนี่ย เวลาล้างครกค่ะ เราใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ครึ่งถ้วยนะ หรือก็เอาน้ำนะที่ใช้ล้างครกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มาเทใส่ไปเลย นี่ค่ะ หลังจากเราต้มผ่านมาได้ 20 นาทีค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากเราปิดแก๊สแล้วนะ เรานำไตปลามากรองเลยค่ะ หลังจากเรากรองเสร็จแล้วนะ รอให้ไตปลาเดือดก่อนค่ะ เราใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้แล้วลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ๋ยจะตัดรสให้กลมกล่อมขึ้นด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนพอนะ บอกเลยค่ะ เครื่องแกงตำเองสูตรนี้รับรองว่าเด็ดจริงค่ะ เราก็ชิมรสตามชอบเลยนะทีนี้ รสชาติก็จะออกเค็มนะไตปลา แล้วเราก็นำค่ะ ปลานะปลาซาบะที่เราย่างแล้วค่ะนำไปแกะค่ะ ให้มีแต่เนื้อนะ เอาก้างออกให้หมดเลยค่ะ แล้วใส่ลงไปเลยนะ นี่ค่ะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ต้องคั่วก่อนนะ คั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และตามด้วยใบมะกรูด เท่านี้เองค่ะ เรารอเดือดค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเลยนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแกงไตปลาของอุ๋ยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พริกแกงตำเอง ยังไงก็แซ่บอร่อยชัวร์ค่ะ